เอาเอานับไปทอดไปนับตรงโน้นเอานับเดียวเดียวสีนับหนึ่งถึงสี่นับสามถึงสิอ่ะนับถึงสิบสองสามสิบนับหนึ่งถึงสิบเบแล้วหนึ่งสองสามสห้ากเจ็ปดเกาปะาอยู่ไหนนะไปดูสิไปดูสิในตู้มีไหม ม่าทีวีมีไหมมีไหมลูกป๊าป๊าอยู่ไหนนะตรงหลังเตียงมีไหมมีไหมน้าตรงใส่เยอะๆอยู่ไหนเฮ้ยป๊าป๊าอยู่ไหนพี่ท่านป๊าป๊าเห็นป๊าป๊าไหมไม่เห็นอ่ะนุ่อยู่ไหนอ่ะ มาเร็วไม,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 ม่ยินเสียงอะไร